ก็เป็นบุญของเฮา นั่นก็คือเฮามาเอาบุญได้บุญ ก็คือได้ความดีตอบสนองนี่ล่ะ สามต้องการบริวารพอทานแล้วต้องการบริวารเราจึงจัดบุญพระเวทบุญมหาชาติขึ้น เอาพี่เอาน้องบ่ได้เอาแต่พี่แต่น้องซื่อๆได้หอดเงินแต่ต้นมา นั่นก็คือความได้ของเพิ่น ปัจจุบันนี่ก็คือกัน มันจะเฮ็ดบุญก็ได้พี่ได้น้องโลดคือบัดนี้จีทุกมื้อบ่มีไผสิมานั่งสับหลาดอยู่บ้านพระก็บ่หลายปานนี้ได้เป็นหยัง มื้อนี้พระ เอาเลยเป็นหยัง แสดงว่าอำเภอเขื่องพระเพิ่นบ่อึดบ่อยากแต่ว่าถามเมื่อไหร่อยู่กับไผให้ปู่อยู่ผู้เดียว โอ้ปานนี้เอาขอว่าขอเป็นรองเจ้าวาดโอ้บ่ได้หรอกหลวงพ่อ ยังหวงอีกบ่อยากให้เป็นรองเจ้าวาด ขันมากก็เป็นเจ้าอาวาสใครแน่ตัวว่าโอ้ยบ่ได้แล้วละว่า นั่นก็คือบริวาร ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบุญเฮาบ่ได้บริวารบ่ได้พี่ได้น้องเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดบุญได้โลดครูบาอาจารย์ทายกทายิกาชาวบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดประเพณีเกิดขึ้นเฮารักษาระบบประเพณีถึงฤดูนี้เดือนนี้เฮาได้ทำบุญให้ทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้พ่อทาน ท่านสิได้รับอยู่บ่ล่ะหลวงพ่อหลวงพ่อก็บ่ทันได้เคยตายจักเทื่อแล้วบ่ทันรู้เลย ได้เป็นไสสิบ่ได้มันอยู่ที่จิต จิตเฮาส่งให้เพิ่นบ่ หรือจิตเฮาไปทางอื่นถ้าเฮาตั้งจิตตั้งใจประนมมืออธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความอธิษฐาน อธิษฐานคือความตั้งใจมั่น รับนึกว่ามื้อนี้เอาไว้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลสงน้ำน้ำเป็นสิ่งที่เย็นมีอยู่ในร่างกายทุกคนขาดธาตุน้ำบ่ได้ น้ำเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจอยู่ภายในเผาบ่ได้ก็บ่ยากพอเผาหัวใจ ขนาดงุ่มลงแต่แต่เอาไฟผ่านใจยังก็ไม่ยากคือเก่าขอเอาไฟผ่านมาแล้วข้อนี้ ดังนั้นน้ำอันเป็นบริสุทธิ์พุทธทองทุกเมื่อนี่เพิ่นถวายน้ำ มาใจสิก็ถวายน้ำ เพราะว่าเรื่องเล่าเรานี่ เกิดเกิดจะข้างภาวะไล่บนได้นะที่ให้มาถวายน้ำนี่ เพราะว่าอยากกินน้ำบ่ได้กิน ตายไปแล้วบ่ได้ท่านน้ำเขาก็บ่ให้กิน เพิ่นฟื้นขึ้นมาเพิ่นก็ว่าน้ำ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 อยู่นครสวรรค์พุ่นอีกตายไปแล้วสองคืนพุ่นสั่งลูกไว้บ่ให้มัดอาสังลูกก็บ่ได้ลูกก็ว่าต้องมัด อืม มัดไปแล้วแม่ฟื้นขึ้นมา แต่ฝาโลงออกมาผู้ที่ย่านที่สุดก็คือพระ พระแลกก่อนหมู่ก่อนไม่ออกจอย พอฝาโลงไปตกไกลๆเราห้วยให้ว่าเรา ลูกก็ไม่ลูกซื่อๆอะไรลูกกลับไปตำเขางัวอีกหัวโน่เท่าสมือนี่องค์น่ะ อันนี้รักความจริงแล้วว่าไม่ความตัวได้ก็เป็นนิยายอีกเป็นรักความจริงอยู่นครสวรรค์ขับรถเรือกับขี่รถไปเบิ่งด้วยล่ะ ก็บ่ยานเสียเงิน อยากจะว่าเสียเงินค่ารถไปเบิ่งหัวโน่แม่คือหลวงพ่อว่าอีก สี่ต้องการความสุขโมนีบริวารได้ละครบที่ความต้องการตะเฮา สี่ต้องการความสุขสุขเอียงก็บ่คือสุขจิตสุขใจ ถ้าเฮาอิ่มหยังก็บ่คืออิ่มบุญอิ่มกุศลอิ่มข้าวอิ่มน้ำหูจักลูกย่างไปย่างมากินอ้ามแล้วก็ต้องลุกจากพระเขาแต่ว่าอิ่มบุญ ทานไปเท่าไหร่ ก็ยังบ่ทันอิ่ม เอาอยู่วัดมือก็ได้เพราะฉะนั้นนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาตีหนึ่งรำลึกถึงบุญกุศลที่ตนเองพากันมานั่งอยู่นี่ทำบุญให้ทานโอ้ยมันอิ่มบุญอิ่มข้ามภพอิ่มข้ามชาติ บ่ได้อิ่มในปัจจุบันซื่อๆเลยเพราะฉะนั้นบุญมันจะต้องติดตามแต่เฮาคือเฮาติดตามตัว เฮาอยู่จังไดบุญมันก็ติดตามไปนำแต่ว่าบุญเป็นธรรมชาติมองบ่เห็นบ่มีตัวมีตน มันบ่มีตัวมีตนแต่ว่าถ้าจิตใจเบิกบานร่าเริงแจ่มใส เมื่อนั้นแหละความอิ่มในบุญในกุศลความดีที่ตนเองทำไว้ มันจะปรากฏให้เห็นที่เราเอง เพราะฉะนั้นบุญมันสิเกิดได้เหตุจังไหนสิได้บุญจันแท้จริงพระพุทธองค์ตรัสเกี่ยวกับเรื่องพระเวสสันดรว่าคติทำบุญทำท่านอย่างต้องตั้งเหตุเจตนาไว้สามอย่างนี่เพิ่นวางแผนไว้แต่หลายมือคนไหนเนี่ยเออ เดี๋ยวเสียมาทำบุญทำท่านเทศมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกวัดในเขตของที่เขตนี่ต้องมาบัดหนองเราถ้าองค์ใดบ่ได้บ่บ่ได้มากก็บ่ได้ได้ละฮะเนี่ยบุญบ่ถึงกันติดนั่นติดนี่ไป เพิ่นจะว่าสิทำบุญทำท่านมื้อนี้เฮาทำบุญทำท่านอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้หลวงปู่ตะเฮาผู้มีพระคุณผู้สร้างความดีมาก่อน เฮามาเจริญรอยตามเอาความดีของเพิ่น มาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปหาเพิ่น แต่ว่าการส่งเจาะจงมันก็ถึงไว้ ถ้าจงถ้าบ่เจาะจงมันก็บ่ถึงไว้ปานไหนเพราะว่ามันสิแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่ได้ เพิ่นจังว่าก่อนสิทำบุญทับท่านให้ตั้งเจตนาไว้สามอย่างหนึ่งบุพเจตนาในเบื้องต้นก่อนแต่สิให้ใจนั่นให้ผ่องใส อย่าให้ใจบูดใจเน่านะ ให้จิตใจผ่องใสท่านเงื่อนไขผ่องใสทำเอียกกระสร้าง ถ้าจิตใจผ่องใสมันในสมบูรณ์ อุปเจตนานั่นก่อนแต่สิให้ใจนั่นให้พองใสใจยะโลภโพพ้นหวงแหงขีตานีใจยะขีที่ไว้ประสงค์ตั้งต่อท่านมันก็ได้บุญ สองท่านไปแล้วหรือคณะที่ถวายท่านยกอธิษฐานแต่ว่ายาอธิษฐานโดนหลายพาพรถา หรือเทคือเจโกได้ เจโกสิใส่บาทยกสามสิบนาทีพระโยหันสี่สิบองค์ห้าสิบองค์เพราะว่าเห็นซองสีชมพู พระกันยืนเรียกลากกันมันสิได้จากห้าสิบองค์พุทธ พอสุดท้ายแล้วอธิษฐานหลายพระกันหนีเบิดเหลือแต่หลวงพ่อกับเน้นสี่องค์เป็นหา บัดเราโยกลงแล้วเราก็เห็นพระพระม่วนมันหนีไปใส่ละเราอะ พระคนโมอดทน โอ้ พระแท้ต้องอดทนนอนหลวงพ่อแล้วว่าแม่นคอยน่ะอดทนคอยจะคอยเป็นพระแท้เพราะฉะนั้นซ่องอยู่ในพานสิใส่จักซ่องก็เอาใส่มันสวยแล้ว บัดใส่แล้วบัดใส่พวกเราซ่องเราซ่องห้าซ่องยังอยู่ตั้งสามสิบพุทธบาท ห่วยเฮ็ดจังไดน้องสิได้วะหาวิธีเท่านั้นตัว อ้าว ให้พรยาถาเนี่ยยังบ่ทันพ่อได้สิให้ซื้อแล้วไปซื้อโก หลวงพ่อก็เลยเอาเจ็ดโกมาให้เล่าอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยศวัฏโกซื้ออ้วซื้ออ้วมีเท่าไหร่อ้วจะใส่ให้หมดเลยละวะ ได้เปิดไปไงกลับมาหอดวัดมาต้องหอดประตูจะฝ้าเปิดก่อนสาวบาทสาวบาท <laughs> บาทพระอยู่ฟังว่าลินว่าหลวงพ่อมันต้องเอิดว่าแจง ย่องเจ๊กโกได้บาทแล้วเพิ่นมีเจ๊กขี้อยู่หัน เออหมู่เพิ่นนั่นละเพิ่นมาสอนกันฟัง เพิ่นเลยม่วนพาไปบ้านเพิ่นหาองค์กะว่าอายุวัฒโกอ้วซื้อกี้แล้วว่า อ้วบ่ได้ซื้อโก ถ้าออกซื้ออ้วอ้วก็ถวายองค์ละร้อยละร้อยแล้วว่าถ้าออกซื้อโกอ้วก็ถวายยี่สิบยี่สิบแล้วว่า นอกจากอายุวัฒกีท่านวัฒกีที่ได้วัฒกีซื้อห่วยท่านบละร้อยสองร้อย นี่เพิ่นว่าท่านมักมักยอง เพราะฉะนั้นเขาจะท่านมักยองเด้อ เอาพอดีพองามจังไดบัญชีใดบุญใดกุศล สอง มุญจนะเจตนานั้นท่านไปแล้วใจให้ใสดังน้ำอยู่ในถ้ำอ่างหินให้คอยยินดีด้วยดอกธาตุปลูกวานจังสีโชคจังสีหมานบุญของเฮาจังสีใดเมื่อนาต่อไป สามอปราภาคาเจตนาท่านไปแล้วอย่าเป็นห่วงเด็ดขาดไปใหญ่ เอออาตมาถือเลยเด้ ถือเอาพวกเครื่องเนี่ยก็ถือวันสีสุกอ่ะ เออเป็นยังก็ถือ บ่ถือเสร็จจะได้ไม่ใช่ผามาถวายผ้า เจ้าของผ้าบ่เห็นผ้าเจ้าของอยู่ในศาลา พูดเข้าไปไว้นโบสถ์เพื่อ พิษกันไม่ใหญ่เกือบสะบังบ่ไปหาอาตมาอีกพิษกับอาตมาอีกอาตมาตั้งที่สองบ่ได้ตั้งที่หนึ่งพาพระกาลกินีเพิ่นว่ามึงตายบ่กูว่ะ เป็นหยังถวายสงฆ์แล้วจังสิมาห่วงพระเจ้าของอยู่ปานเพิ่นสิแบกไปนำใด เราเกิดเรื่องเกิดเล่ากันขึ้นบานบัดค่าโคบเขาสิไปให้อีกสามองค์อย่าเป็นเด็ดขาด ยาขันพ่อใหญ่นี่ยาบัดพ้นเพื่องกับเป็นแล้วตัวอืมผิดกันมาแล้วกับพ่อใหญ่นี่ ก็เลยหากันไว้เพิ่นว่าท่านไปแล้วยังเป็นห่วงสมบัติเจ้าของตั้งไว้ใส่ก็จะเป็นหยังของเพิ่น ไม่ออกคือกันก็มาถวายกองเขาใหญ่ย่ามกฐินนี่ก็เห็นครูบาอาจารย์ออกมาจกขน้อยม่วนถวายกฐินกองเขาใหญ่ไปใส่คือว่ามาใส่ขายแล้วบอกพระวายังไปหาบาไปขายอีกอยู่โอ้ยก็จะเป็นโพดด้วยตัว เทียบมันบ่ได้ขายไผละบาปบันเฮาที่สิบาปบัน เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขาย เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มันบ่อันนี้จะเฝ้าตีพระตีเจ้าเด้อเห็นกับคักสะก่อนบ่พระนอนเว้นอีหลีบ่เฮ็ดกันเจ้าเทื่อก็จะค่อยตีว่าขี้ข้าน นี่พุทธลุกแต่ตีสี่พุทธปัดกวาดบ่เห็นหอดเพิ่นเด้เอาแต่เช้า เพราะฉะนั้นเมื่อครบทั้งสามนี่เฮาเป็นห่วงสมบัติพัสถานปัจจัยทายทานสิ่งของเฮาก็เป็นบุญเป็นกุศลอิ่มสมบูรณ์สมสุขบ่เหตุบ่บรรท่าน สร้างปัจจยานาเคน คาควนเมือง ท่านกันหาชลีจกเอาดวงตาแต่บ่บ่ได้เอาดวงตาเอาลูกเป็นดวงตาจกเอาดวงใจท่านก็คือท่านนางมัทรี พระเวสพระตัดได้ประดันเพิ่นจะค่อยได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เฮาน่ะมันของ ของหยังโอ้ยหามาได้ก็ห่วง ห่วงแล้วก็ห่วง บักม่วงหน่วยเดียวเสียกะตา ห่วงหน้าห่วงหลังว่าสิใส่บาตรมื้ออื่นลูกก็ไปกินจ่อยยังกระดาแซวสา พระก็ได้ยินพ่อพระย่อมบักม่วงหน่วยเดียว เพราะฉะนั้นหาได้ก็ว่าของเฮาหาอะไรเฮาก็ห่วง ถ้ามัวแต่ห่วงอยู่หันบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกใหญ่ ห่วงอีก มาวัดมาว่าจังซี่ก็ห่วงบ้านห่วงเฮือนฟังเทศน์บ่ทันพอเครื่องสว่องเมื่อแล้วห่วงบ้าน ห่วงอีหยังก็ดอกเรือสมบัติมีพันล้านอยู่บ่ มันบ่ดีไปใส่ดอกเฮือนหลวงพ่อว่าเมื่อมีบุญจังซี่เฮาก็เสียสละมารวมกันสามัคคีกัน กลมเกลียวกันตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้มันได้บุญสมแต่เฮาตั้งจิตตั้งใจเสียสละท่านปัจจัยข้าวน้ำโภชนะอาหารฮู้จักอยู่บ่เจ้าของนางอยู่นี่หลวงพ่อฮู้บ่ได้หา นางเก้าอี้ก็ฮู้นางอยู่ตั้งลุงก็ฮู้นายกก็ฮู้ ฮู้ว่าเป็นแนวใด ฮู้อยู่บ่บ่ฮู้คันหลวงพ่อบ่บอกก็บ่ฮู้อีก ฮู้ว่าแต่เฮามีความสามัคคีดีต่อกัน ขอยกให้เป็นเลิศบ้านน้องเราบ้านอาตมามีทายกสามคนเมื่อเช้านี้ สามนี่มันมาโดนแล้ว ตั้งแต่ออกพรรษาก็ยังสามมันเป็นหยังคือบทสี่ ผู้ที่สี่ก็เลยนอนตายมาว่างเนี่ยนอนตายซื่อๆแน่คอยว่าละ คอยว่าหมู่เจ้าสิตายจากศีลจากธรรมตายจากความดีที่มันมีอยู่เพราะฉะนั้นให้เพิ่มเอาความดีให้มากๆปฏิบัติเอาเรื่องใหญ่ฟังเทศน์หลวงพ่อบ่ไปไกลหรอก หูจักแล้วว่าหลวงพ่อเป็นผู้มีคุณเดี๋ยวนี้เฮาตามเอาคุณงามความดีของเพิ่นนี้ให้เฮาเฮ็ดดีไปทุกสิ่งทุกอย่างดีกับลูกกับหลานอย่าตีลูกอย่าตีหลานอย่าตีผัวไปกินเหล้าก็เว้าแล้วมาเล่าดีๆ คุณพี่สะดวกนี่บอกคุณพี่ยักเถื่อพิตาหาขัวหาแข็ง เฮ็ดบดีก็หากินตับกินปอดนี่เราจะได้ปิดปากอยู่เดียว มันไปกินใส่ไม่กินตับกินปอดจะมูลเบิดผู้ว่าราชการนั้น เพราะฉะนั้นคำนี้ทิมสบานโควิดมันมา เดี๋ยวนี้มันกินผักอยู่เดี๋ยวนี้นอนอยู่โรงพยาบาลห้องไอซียู ไตสิว่ายเบิดละเพราะว่าหาไปกินตั้งแต่ข้าวเป็นโยมแล้วว่า เพราะฉะนั้นการปล่อยการด่าการสาปการแซงบางที่มันเป็นความจริงเอาตั้งปณิธานไว้โมเมนเทศโดนระบาดหวานโอ้ยที่ได้ที่เทศหน่อยก็ตกงาน การในหลวงพ่อเทศบ่ยอมลงง่ายที่จะมาเขาสั่งสั่งกับสั่งตัว สั่งก็เดี๋ยวเงินถวายคอยอยู่ดิ มาแท้ไปยังพุทธาพิเศษหาคะไม่ไง เงินค่าหมากค่าบักพริกมีอยู่บ่อยู่กระเป๋าเพราะว่าไปกวางเอาละเอียด เออ เพราะว่าทานคือการเสียสละคือการให้มีสามหลักเท่านั้นหนึ่งทาน สองศีลสามภาวนาสามอย่าง สิไปสวรรค์เป็นเทวบุตรเทวดาได้ย้อนศีลห้าข้อ ถ้ามีศีลห้าข้ออาหารสมบูรณ์ปัดถึงห้าข้อ ถ้าเป็นเมียก็เทิดทูนผัว ยกว่าเป็นใจพระเบกยากระบดสูบเหล่ากระบกินอีพออีนางเจนเมนดี เป็นย่องกัน แต่บ่ย่องกับบ่ได้เพราะว่าจิตมันสมบูรณ์ด้วยศีลห้า ถ้าขาดศีลข้อใดข้อหนึ่งอีหยังสิเกิดจราจรกลางบ้าน บ่ผิดกันกับตั้มใดกับย่ำหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนสินอนกราบหมอนสามที่ก็ได้เป็นไงจะสิปุบปับลูกไหน เออ กราบหมอนสามที่อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนน้อมจิตน้อมใจบ่มีพระพุทธรูปกับกราบเจ้าที่เจ้าทางเจ้าตัว เพราะว่าเทวดามีประจำคนบ่ทุกคนเด้เทวดาเพิ่นเบิ่งแต่เฮาทุกคนผู้ใดเฮ็ดดีผู้ใดบ่เฮ็ดดีเพิ่นฮู้เบิด อยากเป็นเทวดาก็คือจังซี่มื้อนี้เป็นเทวดาได้นี่ เป็นเทวบุตรเป็นเทวดานี่นายกก็เป็นเทวบุตร เพิ่นมีหยังเพิ่นจะเป็นเทวบุตรโอ้ยมีบุญปานนี้บอกมาเมื่อกี้นายก ผู้ใหญ่บ้านบ่มาเมื่อกี้ยังที่เกิดขึ้นสุดหนา บ่ได้ต้องเป็นเทวบุตรเป็นเทวดามีอยู่สองข้อ หนึ่งหิริความละอายต่อของในทางที่เฮ็ดบ่ดีบ่งาม เมื่อเขาเฮ็ดดีเฮ็ดงามมันก็จะเริ่มในชีวิต สองโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรม บาปคือความเสื่อมความหายนะ บุญคือความดีสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจมันบ่ไปอยู่ไกลจักเบ็ดอยู่น้ำเฮานี่ล่ะ ละความโลภละความโกรธละความหลงสามอย่างนี้ได้ ไปนิพพานได้แน่นอน ไปสวรรค์ได้แน่นอน ตื่นขึ้นมาเช้ายิ้มแย้มแจ่มใสลุกขึ้นมาแล้วไปล้างหน้าล้างหน้าเฮ็ดจังไดมื้อนี้อาตมาบ่ทันได้ล้างจ้อย แต่ว่าก็หน้าตาก็ยังผ่องใสอยู่เด้ยิ้มก็ได้อยู่บ่หน้าบูด คันบ่ยิ้มแมวออกก็สิพ่อพ่อใจยานบ่ได้มาปีหน้า ก็ต้องเทศไปนำยิ้มไปนำ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงบ่ปิดปากไว้ยานบ่เห็นแขวอาตมา เมื่อทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบานเป็นสวรรค์ตลอดมือ พิษกันกับลูกกับเมียกินข้าวแกงอาหารแซ่บๆลาบแซ่บๆเองมาเรื่องเบ้าเรื่องลูกเรื่องเต้าบ่ดีบ่งามพิษกันในพระเขาโตกนรกเทิงพระเขาได้บูดปัดพระอาหารกินบ่แซ่บแกะอากแง่โกรธบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง ผู้ใดเป็นแนวนี้ก็เศร้าเด้อบัดน้องเรา อย่าไปผิดกันพระเขาเด็ดอาหารมันบูดมันเน่ามันบ่แซ่บ ถ้ายิ้มใส่กันแน่สดไปน้ำยิ้มให้กันไปนะว้ายมันหวานเทศอาหารอย่าง เออมันแซ่บ นี่ยังก็แซ่บเบิด เพราะฉะนั้นต้องทำจิตใจให้เบิกบานมามณีบานเบิดทุกคน หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสคมในฝักก็เห็นเอ้ยปากจะกินแนวไหนหรือเบอยู่บนเจ้า เอาอันนี้เขาไปป้องกันเขาเนาะไม่ใหญ่เนาะ ป้องกันไว้ถ้าบ่ป้องกันเขาก็ปรับเขาสองหมื่นไปไปจะมีเงินให้ แต่จะพาไปบิณฑบาตว่าบ่ได้ที่อาตมาใส่บิณฑบาตเทศตกถนนถนนตรงนั้นว้ายมันหายใจบ่ได้ สวดก็คือกันเทศก็คือกัน เพราะฉะนั้นขออภัยให้มันห่างกันจะดอกบ่มาแล้วโควิด จังไหนแดดมันมันก็บ่มาเพราะฉะนั้นขอผลบุญผลกุศลที่ญาติโยมทุกผู้ทุกคนมีความสมานสามัคคีกันนั่นเห็นบอกประนมมือสับลาบก็เรียกว่าสามัคคีกันไว้คือกันกับเสียบขาวเจ้ากระนาวคอยกระนาวยังได้เอิ่นว่าขาวไทยหรือสิเปรียบดังใหม่ลำเล็กกะหลายลำพามาร่วมน้ำกันโมเต็งบ่หักได้ มีนิทานเก่าไว้เข้าหลังแต่ปางก่อนมีนิทานโยกยอดแสดงเรื่องเหตุและผล ยังมีนกกระจอกหน่อยท่านหนึ่งไปหากินบินไปตามสาขาป่าพะน้อมแนวใหม่เลยเราไปติดบ่วงนายพันห่างคือตีต่างอยู่กลางทงเจ้ากระวืนข่อยกระวืนวิ่งขึ้นซอยกัน ในกาลครั้งนั้นตาคายก็เลยปิวนกก็เลยยึดตายกับพอสามัคคีไว้เมื่อนี้เฮาสามัคคีกันทำบุญให้ทาน สามัคคีทั้งน้ำจิตน้ำใจ มือมันก็เลยสมานสามัคคีกัน นบกันนะถือกันอย่ามันคมเหงกันระวังนิ้วโป้สองนิ้วโป้อย่าให้มันคมกันเด้อให้มันสลอนอยู่มือนี่มันมีธรรมะเด้ นิ้วก้อยเป็นยังคือน้อยคือบ่ยาวคือนิ้วกลางเพราะว่ามันเป็นเล็กน้อย พระพุทธองค์ที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงหลวงพ่อเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของเพิ่นตั้งแต่ข้าวเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบลโอ้ก็มีทางเบ่งท่าทางอยู่อย่างนี้เพิ่นเจ้าคณะตำบลเว้ย ไปไสเพิ่นก็นั่งส